วิธีเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์พร้อมเพย์แค่มีเน็ตไม่ต้องไปธนาคาร
คุณแม่แชร์เรื่อง
สวัสดีครับวันนี้คุณแม่แชร์เรื่องก็มีสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยขอบคุณครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับมีการรณรงค์ให้ประชาชนอยู่บ้านเพื่อป้องกันการติดเชื้อแต่ว่าหนึ่งในกิจกรรมที่ทุกคนต้องทำนะครับอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือธุรกรรมทางการเงินนะครับเคาน์เตอร์ธนาคารจึงอาจเสี่ยงในการติดเชื้อได้ดังนั้นนะครับธนาคารพาณิชย์จึงงดให้บริการเปิดบัญชีใหม่และก็ผูกพร้อมเพย์ที่สาขานะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เมษายน 2563 ดังนั้นนะครับเราก็จะมีการเปิดบัญชีธนาคารง่ายๆนะครับโดย ผ่านออนไลน์นะครับผูกพร้อมเพย์ได้โดยการผ่านอินเทอร์เน็ตโดยไม่ต้องไปธนาคารแล้วนะครับเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือมีอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์นะครับมาดูกันเลยว่าแต่ละธนาคารทำอย่างไรกันบ้าง
พี่น้องนะครับที่ต้องการเปิดบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดบัญชีออนไลน์สำหรับลูกค้าใหม่ผ่านระบบ NDID นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้ กดเปิดบัญชีออนไลน์ด้วย Digital ID นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลือกธนาคารที่ลูกค้ามีบัญชีอยู่และเคยถ่ายภาพใบหน้าไว้เพื่อยืนยันตัวตนนะครับผม เช่นอาจจะมีธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทย TMR ธนาคารกสิกรเป็นต้นนะครับผมต่อมาครับ ก็ให้ทำรายการยืนยันตัวตนที่ธนาคารให้บริการยืนยันตัวตนนะครับ ถัดมา กรุงไทย Next นะครับได้รับข้อมูลจากธนาคารที่ให้บริการยืนยันตัวตนและทำการถ่ายรูปหรือเซลฟี่ตัวเองนะครับเพื่อตรวจสอบตัวตน หลังจากนั้นก็จะมีข้อความเปิดบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้ว ครับเปิดบัญชี SCB ใหม่บน SCB Easy App ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับก็เปิดโอกาสให้เราลงทะเบียนเปิดบัญชีใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องไปธนาคารนะครับโดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ข้อที่1นะครับยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับเบอร์มือถือนะครับที่จะใช้เปิดบัญชีผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven นะครับง่ายๆแค่ 5 ขั้นตอนครับข้อที่1ครับเสียบบัตรประชาชนที่เครื่องอ่าน ต่อมาครับถ่ายภาพยืนยันตัวตน ขั้นตอนที่3ครับกดเบอร์โทรศัพท์และรหัสส่วนตัว ยอมรับเงื่อนไขและกดยืนยัน เปิดบัญชีผ่านแอปนะครับ SCB Easy นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ดาวน์โหลด SCB Easy App นะครับ และทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่1นะเลือกเปิดบัญชีใหม่กับ SCB ต่อมาครับ เลือกยืนยันตัวตนผ่าน SCB Easy ID ครับ ต่อมากดยืนยันตัวตนและดำเนินการต่อ 4 ครับ ตรวจสอบเบอร์มือถือ ต่อมาครับผม กดรหัสผ่านชั่วคราว 6 หลักนะครับ รหัสเดียวกับที่กดที่ 7-Eleven นั่นเอง ต่อมาครับ ข้อที่ 6 ให้ข้อมูลนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ ข้อที่ 7 กดทำรายละเอียดต่อเพื่อเปิดบัญชีนะครับ ก็จะมีขั้นตอนทำตามขั้นตอนที่เขาระบุไว้ในแอปนะครับ ต่อมาครับ กดยอมรับนะครับ ขั้นตอนที่ 9 ครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยพร้อมรับเลขที่บัญชี หลังจากนั้นก็กดยอมรับอีกครั้งหนึ่ง สร้างรหัสส่วนตัวนะครับ ข้อที่ 11 นะครับ สร้างรหัสส่วนตัวเพื่อที่จะใช้บริการ SCB Easy App นะครับ สุดท้ายครับ สมัครใช้บริการ SCB Easy App เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนสมัครพร้อมเพย์บนธนาคารกสิกรนะครับ หรือว่า KBank นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 จากหน้าบัญชีนะครับ เลือกบริการอื่นๆ ต่อมาครับ เลือกพร้อมเพย์แล้วก็เลือกลงทะเบียนแก้ไข ขั้นตอนต่อมาครับ เลือกลงทะเบียนบัตรประชาชน ต่อมาครับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เลือกบัญชี แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ หน้าจอจะแสดงผลว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับเป็นวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารกรุงศรีนะครับ ขั้นตอนแรกให้ดาวน์โหลดกรุงศรี Mobile Application นะครับ หรือว่า KMA ลงมานะครับ สามารถสแกนนะครับ QR Code นะครับ ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมนะครับ หรือแอปพลิเคชันของ KMA จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าปัจจุบันที่มี KMA อยู่แล้วให้เลือกเมนูเปิดบัญชีออนไลน์บนเมนูหลักนะครับ หรือกรณีคนที่ไม่มีแอปนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์บนหน้าแรกนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่ 3 การเปิดบัญชีออนไลน์ลูกค้าจะต้องทำการยืนยันตัวตน เพื่อทำการเปิดบัญชีนะครับ ปัจจุบันลูกค้าสามารถทำการยืนยันตัวตนได้ 2 ช่องทางก็คือ NDID นะครับ ช่องทาง National Digital นะครับ หรือกรุงศรี iConfirm นะครับ ช่องทางกรุงศรี iConfirm การที่จะเปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีออนไลน์นะครับ จะต้องมี ช่องทางแรกก็คือ National ID นะครับ Digital ID หรือว่า NDID นะครับส่วนคุณสมบัติของลูกค้านะครับ บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ถึง 70 ปี เคยบันทึกภาพ ใบหน้าไว้กับธนาคารนะครับ ที่จะเลือกใช้เป็นเครื่องยืนยันตัวตนนะครับ มีโมบายแอปพลิเคชันของธนาคารที่เลือกใช้ยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ขั้นตอนเปิดบัญชีครับผม ลูกค้าที่มี KMA กรุงศรีโมบายแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะ เข้าสู่ระบบนะครับ ล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชัน KMA นะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับผม มีชื่อนะครับ มีจำนวนเงิน มีฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับผม เข้ามา แล้วก็ให้เลือกเมนูเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ เปิดบัญชีออนไลน์ก็คือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชน กรอกแบบฟอร์มเปิดบัญชี ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานนะฮะ กดถัดไปนะครับ ต่อมาก็ให้ วางบัตรประชาชนด้านหน้าให้ตรงกรอบนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชน ดังนี้นะครับ ต่อมาครับกรอกข้อมูลบัตรประชาชนลงไป มีชื่อภาษาไทย นามสกุล วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รหัส เลเซอร์นะครับ บัตรประชาชนด้านหลังนะครับ ให้กรอกข้อมูลดังนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เลือกช่องทางยืนยันตัวตนว่าจะ ยืนยันตัวตนอย่างไรนะครับ กรุงศรีคอนเฟิร์ม ธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ ไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย กรุงเทพทหารไทย กรุงไทย แล้วก็อื่นๆนะครับ ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ ก็เข้าสู่โมบายแอปพลิเคชันที่ท่านเลือกนะครับ จากนั้นก็ยืนยันตัวตนจนเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากยืนยันตัวตนแล้วก็เข้ามาที่ KMA อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดบัญชีธนาคารนะครับ ใส่ชื่อต่างๆ ข้อมูลให้ครบนะครับ สถานภาพอาชีพ รายได้เฉลี่ยนะครับ กรอกข้อมูลเพื่อเปิดบัญชีนะครับ ต่อมาครับยืนยันตัวตนด้วยเทคโนโลยีจดจำใบหน้านะครับ ก็คือการ ยืนยันตัวตนโดยใช้หน้าของเราเนี่ยเอง ต่อมาครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเปิดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การสมัครบัญชีของธนาคารกรุงศรี ผ่านออนไลน์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยไม่ต้องเดินทางไปที่สาขานะครับ สามารถ สมัครผ่านออนไลน์นะครับ โดยแค่เรามีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วกดกระดิ่งให้กับทางช่อง เพื่อจะได้แจ้งเตือนและไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ